คำว่ารักคำเดียวมันจบตอนไหน ไม่ต้องพูดว่ารักถ้าเธอนั้นยังไม่เข้าใจ พูดว่ารักคนเดียวเก็บมาช้ำคนเดียวกับเธอไปแล้วก็เลยให้เธอนั้นหายไป
มีแต่คำสบถที่ผมจดในน้ำตา ว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นกฎของเวลา จะทำอีกกี่สิบเพลงก็มีเธออยู่ในทุกๆบาร์แต่กูก็แรปแทบเป็นแทบตายเธอก็ไม่คืนย้อนมาให้มันเป็นโชคชะตาถึงเวลานับถอยหลัง ก็คนมันอยากไปคงหมดสิ้นและความหวังคำว่ารักปลอมๆที่คนผมเคยวาดฝัน ทุกความรู้สึกแย่ๆที่ตัวเธอมาฝากฝังเหมือนในหนังตอนจบไม่มีผมอยู่ในบท เธอทิ้งผมไปก็ได้ถ้าใจผมมันสกปรกเธอบอกว่าผมไม่ดีแต่ที่เธอทำก็เหมือนกันหมดในตอนสุดท้ายแล้วเธอก็หายไปรักให้กลายเป็นเรื่องตลก
จากคำว่ารักเป็นเพียงแค่ผักปลาเธอบอกให้ฉันเชื่อตลอดมาและในวันนี้ ให้เธอต้องน้ำตา
กลัวว่าวันเวลาจะหายไป กลัวว่าเรื่องของเธอจะหายไป Yeah, yeah, yeah.